สวัสดีตอนเช้านะครับสำหรับชาว MCC นะครับ ช่วงเช้าจะมีการรับประทานอาหารเช้านะครับ ที่ลานอาหารนะครับ จะมีข้าวต้มแล้วก็เบรกกาแฟนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะไป เที่ยวป่ากัน
ต้มไม่ได้กินไข่เจียว ข้าวต้มไก่กินไม่ได้
MCC ระยะทาง
โลแปดครับ
อ่าหนึ่งกิโล
ครับ กับแปดขีด
แปดร้อยเมตร
นี่ครับ เข้าไปนี่แล้วก็จะออกออกทางนี้
ออกรูเดิม
ออกออกออกมา มามาประมาประจบกันนี่เลยครับ ครับใช้เวลาก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่า
เส้นทางศึกษาธรรมชาติบนภูหลวงแห่งนี้ มีเส้นทางต่อเนื่องกัน นักท่องเที่ยวมักจะหลงทางบ่อยๆครับ การเดินทางต้องมีเจ้าหน้าที่คอยนำทาง
สิงโตใบพาย
สิงโตใบพาย
ค่ะ ถ้า เอ พี ไฟ นี่เกาะเฉยๆโฮสไม่ตาย
สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
พี่โน้ตบ้างแดดแล้ว
ลำธารนะคะ อ่า ช่วงนี้น้ำจะน้อยหน่อยนะคะ แต่ถ้าจะเป็นหน้าฝนเนี่ย น้ำจะไหลลงมาสวยมากนะคะ ปกติระบบนิเวศแบบนี้จะมีเต่าชนิดหนึ่งซึ่งเป็นเต่าเฉพาะที่พบในภูหลวงนะคะ คือเต่าภูรู
ทริปนี้พวกเราได้ชื่นชมความงามของกุหลาบขาวและกุหลาบแดง และกล้วยไม้ ซึ่งเป็นพืชประจำถิ่นมากมายหลายชนิด เบ่งบานรอรับการมาเยือนของพวกเราหลังได้รับน้ำฝนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเรายังได้สัมผัสความหนาวเย็นของอุณหภูมิประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียส ก่อนฤดูร้อนจะมาเยือน
เจ้าของป่าเขาตัวจริงนะคะ เนี่ยค่ะ
ป่าสวย ดอกไม้สวย ทางเดินก็สวย แต่ไม่รู้ผมจะปั่นกลับยังไงเนี่ย ท่าทางขากับหัวเข่าจะเสร็จหมดแล้วครับ
กล้วยมันงามอ่ะ นี่นะ ก็กล้วยไม้อะแต่ว่าตัวนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าไอ้ ค่ะ เนี่ยเป็นกระเปาะงามมากเลยค่ะ เราเกสรมันต้องอยู่ข้างในของกีบ หอมนิดๆว่ะ
ยังไม่เห็นเลย ดอกไม้บังหน้า เอาไงดี โอเค
มีบันได
โกหก
หัวโลน
ทางนี้ก็มันติดลมเก่า น้ำหนาวทางนี้ น้ำหนาวก็ขึ้นมาทางนี้ก็อำเภอภูหลวงแล้วก็ เข้ามาอำเภอวังสะพุงแล้วก็
โอ้หนาไงแต่ว่า
มาทางนี้ก็อำเภอด่านพระอำเภออำเภอภูเรือ
ครับ
อำเภอภูเรือแล้วก็อำเภอด่านช้าง
เอามาเอามา เขาเขียวเขาไม่เห็น
จะเป็นสภาพผืนป่าสนสามใบเก่านะคะ เพราะว่าจะเห็นลักษณะของต้นสนสามใบ ซึ่งเป็นไม้เด่นที่เอ่อเป็นไม้ชั้นบนนะคะ พอไม้ที่เป็นชั้นอ่ารองลงมาเนี่ยจะเป็นกลุ่มพวกพืชกุหลาบแดงแล้วก็กุหลาบขาว ซึ่งในระหว่างตรงทางเดินของกุหลาบแดงกับกุหลาบขาวเนี่ยเราก็จะเจอทั้งกล้วยไม้หลายๆพันชนิดนะคะ โดยเฉพาะพวกกลุ่มสิงโตเนี่ยจะเยอะมาก แล้วก็ ตรงพลานหินก็จะเจอทั้งกลุ่มของไลเคน ไลเคนซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็น รากับสาหร่ายอยู่ร่วมกัน และนอกนั้นก็จะเจอของกลุ่มพวกมอส ไปเที่ยวที่ตำหนักนะคะ ตามเส้นทางเนี่ย ชมหน้าผา พระอาทิตย์ตกที่ผา
นั่นเป็นหมู่บ้านแล้วนะครับนะ
เป็นหมู่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดินแล้วกันมาเดินแล้วกันอุ้มน้องอินเลยนะ
อะไรนะ
สิงโตของ อ๋อกล่องเออ
ก๊อกมองก๊อกมองดูดิ
ต้องเข้าใจว่าที่นี่คือเป็นดำเนินการตามพรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า เป็นสถานที่ที่ เหมือนกับเป็นถิ่นที่อยู่ให้เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าโดยเฉพาะนะครับ ก็ไม่เน้นเรื่องการท่องเที่ยว จะเน้นเรื่องการศึกษาธรรมชาติ เข้ามาก็อยู่ภายใต้กฎกติกา จะต้องขออนุญาตล่วงหน้าอย่างน้อย สิบห้า วัน หรือไปกลับก็ชำระค่าธรรมเนียมที่ผ่านด่านมา และการที่เข้ามาจะต้องมีเจ้าที่คอยนำทาง
หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง ได้ให้ข้อคิดในการดูแลรักษาผืนป่าและธรรมชาติไว้ว่า ปัจจุบันธรรมชาติเหล่านี้สัมผัสได้ในเขตอนุรักษ์เท่านั้น และในอนาคตหากไม่ช่วยดูแลและรักษาฟื้นฟูแล้ว ลูกหลานของเราคงได้สัมผัสเพียงคำบอกเล่าและภาพถ่ายเท่านั้น
โอเคครับโชคดีครับ
ครับ ครับทริปนี้นะครับ MCC พวกเรานะครับ มาพิชิตเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงเรียบร้อยนะครับ เมื่อวานนี้สาหัสพอสมควรนะครับ วันนี้จะเป็นช่วงขาลงนะครับ ซึ่งทุกคนนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ทั้ง รถทั้งคนนะครับ แล้วก็ส่วนรถ service เนี่ยเราจะไปรอที่ด่าน แมวใช่ไหม
ใช่ครับ
ด่านแมวนะครับ
ท่ามกลางธรรมชาติบริสุทธิ์ของพันธุ์พืช ราวกับชมความงามของแดนสวรรค์ ตลอดระยะทางจากจุดเริ่มต้น แม้ว่าจะเป็นเส้นทางที่ไม่ไกลมากนัก แต่พวกเราก็ได้เรียนรู้การปั่นจักรยานขึ้นภูเขา ซึ่งที่มหาสารคามพวกเราไม่มี และทั้งได้สัมผัสความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่งดงาม หากโลกเรามีป่าที่อุดมสมบูรณ์ครอบคลุมโลกใบนี้ ความสดชื่น ความร่มเย็น ความอุดมสมบูรณ์ของโลกใบนี้คงจะหวนกลับมาอย่างแน่นอน
ครับพวกเรากำลังจะเดินทางต่อใช้เวลาอีกไม่นานนะครับออกจากด่านตรงนี้เดี๋ยวสักครู่เจอกันนะครับ ครับตอนนี้อีกสิบสามกิโลนะครับเราจะไปถึงบ้านฐานตมนะครับวันนี้ผมขออนุญาตปิดทริปที่นี่นะครับเพราะว่า memory ของเราจะหมดแบตเตอรี่ก็จะหมดนะครับงั้นผมไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวไม่ทันครับ
ภูหลวงนะครับที่ชาวสารคามเรามารู้สึกว่าประทับใจเป็นอย่างยิ่ง
ง่ายๆสนุกสนุกไปกันเยอะนะครับ โหดมันฮาไม่มีใครมาเลย ต้องมาแก้นะครับที่คนที่ไม่ได้มาทั้งหมดนะฮะ
มันสุดๆพวกเราต้องมา
โหดมันสวย
MCC ทั้งหลายโปรดได้มาพิสูจน์ตัวเองในทริปนี้นะครับ
อยากทดลองนะครับเชิญได้ที่นี่นะครับ
ภาพนิ่งวิดีโอด้วย ชนแก้วชนแก้วชนแก้วหน่อย